ไปแบบไม่เอาโทรศัพท์ไปอ่ะ งงมาก
ฮัลโหล ฮัลโหล
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ รอนานไหมอ่ะ รอนานไหม คิดถึงกันไหม หวย อ่ะทุกคนมาถ่ายรูปกันก่อนดีกว่านะเดี๋ยวเรามาคุยกัน ได้ครับ
คิดถึงคิดถึงมาก
อ่ะโอเคมา
จริงหรือเปล่า
ยืนถ่ายรูปเนาะ ฝั่งละ4 คน1 นาทีครับมา โอเค
เอาฝั่งซ้ายก่อนนะคะ1 นาทีนะ เดี๋ยวทีมงานจะจับเวลานะคะทุกคน จะให้น้องจับภาพแป๊บหนึ่งนะคะ
บอสหล่อมาก หล่อมาก
เออมาก
โอเค
โอ้ย
เฮ้ยมันไม่โฟกัสน้องไม่โฟกัสข้างหลังอ่ะ
จริง
สี่กุมารค่ะสี่กุมารขวามือค่ะสี่กุมารขวามือเลยค่ะ
โอ้โห ติดกระโดมให้น้องเอิญทีค่ะ ติดกระโดมทีค่ะ ติดกระโดมทีค่ะ
มามีจะสิ้นชีวิตแล้ว
โอ้โห
แบลกลุ่มแบลกลุ่ม โมตรงกลางมาเลยบอย
ตรงกลางเลยค่ะ ตรงกลางเลยค่ะ
จุ๊บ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 
ได้คุยกันสักที อ้าว ยังไม่ถ่ายเหรอเอาเก็บก่อน
ขยับเข้ามา
สวัสดีครับ สวัสดีอีกรอบ อยู่ใช่ไหม
โอ้ติดกระดุมหน่อย น้องเอิญติดกระดุมหน่อยค่ะ
จะหลุดแล้วกระดุมอ่ะ
มันหลุดแล้ว
โอเคเรามาเริ่มคุยกันเลยดีกว่า พี่ทอน เฮ้ยเราหล่อเท่จังอะ หล่อเท่มากเลยอะ
ขอเพิ่มพลังแป๊บหนึ่งครับ
นะครับผม อ๋อไม่เป็นไรครับเดี๋ยว ไปทีเดียว โอเคครับสวัสดีครับ สวัสดีเป็นทางการอีกรอบนะครับผม
รอนานไหม
คิดถึงกันไหม คิดถึงเหมือนกันนะครับผมวันนี้รอน
านมาก ยกตามยก
ถึงไว้
คิดถึงกันไหม
บอกพูดตรงๆเลยนะยังไม่ได้จัดเลย
ดีใจจังเลยได้มาเจอทุกคนแล้ว
ไปแล้ว
คิดถึงไหม
ต่อเลย
คิดถึงเหมือนกันนะครับ
อ๋อกำลังใจได้เลยเดี๋ยวจะหอบกำลังใจนะ ไปมอบความสำเร็จกับ เขาเรียกว่าไงอะทัวร์ fan meeting ที่มาเก๊าด้วยเลย
ชอบจริงเหรอ
ขอบคุณนะครับผมขอบคุณนะฮะ
ไม่หยุดอ่ะ ได้ Hello Inter fans
ไม่เป็นไรครับพี่ไม่เป็นไร
หิวกันไหมทุกคน อะไรนะ
ร้านตรงนี้อร่อย
บาสหมูหมูหน่อยบาสหมูหมูหน่อย
พี่วันนี้หล่อไหม หล่อไหม หล่อไหม
หล่อล้อหล่อไหมครับ ร้อนไหม เหนื่อยไหม
อันนี้เป็นพี่ทอนเหรอ
เรารักไหม
ชอบ ครับ น้องพีกับพี่ทอนชอบอะไรมากกว่ากัน อ๋อทั้งคู่ไม่ได้
ชอบพี่พี
ไป
มา
เด็กกระดุมเด็กกระดุมเด็กกระดุม
ผมเพิ่งไปดัดผมมา มันก็เลยจะเป็นแผลนิดนึง
เด็กกระดุมหน่อย
หล่อนะ
มองไปไกลๆอยู่
จริงเหรอ
เฮ้ย เดี๋ยวเกิดการเดินผิดทางนิดหน่อย ทำอะไรกันน่ะ ช่วยเปล่า
ใส่กระดุม
ใส่กระดุม ช่วยไหม ไป
วันนี้ลูกพี่เท่จังเลย
เอาเป็นไรครับ เอามาดิ
ขอบคุณสไตลิสต์ค่ะ
เราวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆขอบคุณนี่ดีกว่าเรา
ใช่หานะ
ขอบคุณทุกแรงโหวตดีกว่า
ขอบคุณทุกคนที่มาหานะมาตั้งแต่กี่โมงเนี่ย
ใช่
เขาไม่มองฉันเลย
ไม่เหนื่อยครับ
เขาไม่มอง
ขอบคุณทุกๆคนที่
11 โมง
มูมู
โปรโมทนะครับผม
คุณครับ
ใช
ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้รางวัลนะแต่
่
ตี 4หรอ
คือได้ใจผมไปเลยอะ
มันเช้า
ใช่
ขอบคุณมากเลยนะครับ ขอบคุณมากๆจริงๆครับผมขอบคุณมากๆครับ
เพราะว่าจริงอ่ะแค่ได้ขึ้นไปอยู่บนจอนั้นน่ะ
มันทำให้
เนาะ
มีกำลังใจในการสู้ต่อไปจริงๆครับ
เล่าบรรยากาศ
ถูกต้อง
น้องเมื่อกี้น้องตื่นเต้นหรือเปล่าข้างใน
เล่าเหมือนกันนะครับ
ไม่ตื่นเต้น ช็อต feel เวอร์
ชอตตี้ครับ
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
นะครับ คืนนี้ก็รีบนอนนะอย่าลืมห่มผ้าล่ะ
ทุกคนครับผมมีเรื่องเซี่ยงไฮ้จะเล่าให้ฟัง
ให้
ได้ได้เดี๋ยวจะห่ม
ไม่รีบนอนเหรอ
ขอไม่อยู่ฝั่งนี้แล้วกันครับ
เฮ้ยกลับเดินทางกลับกันยังไงมีใครกลับลำบากบ้างไหมเนี่ยผมเป็นห่วงนะ
เอาไป
กลับด้วยกันกลับด้วยกัน
ขยับขยับ
อ๋อกลับด้วยกันเหรอถ้ากลับด้วยกันผมไม่ห่วง
ครับ
อ๋อน้องมันอยู่ไกลไงใช่ไหมไม่ได้ยินเนาะ
เกาะไปด้วยกันเหรอ
น้องอยู่ไกลทุกอย่างคือน้อง
ได้ไหม ผมอยากพาทุกคนไปทุกที่เลยครับกำลังใจของ
ตรงนี้โอเคขึ้นเนาะ
อยากบอกทุกคนว่าที่
ผม
อะไรนะ
เราไปเซี่ยงไฮ้กันมาก็เดี๋ยวจะมี
น้องเอิญ
vlog ให้ทุกคนได้ดูนะครับรอติดตามนะ
ใช
ขอ่ให้ทุกคนกดบัตรได้นะคะ
เอาจริงๆแอบอู้ครับ
หยอกนั่งตรงนี้ก็ได้เหรอ นั่ง
นะโมมาเจนต้าสามจบ
นาง เอ้ย
기분이 어떠냐고?
เซี่ยงไฮ้มันมีอยู่คนหนึ่งที่
기분 이 좋아.
ผูกเชือกรองเท้าตลอดเวลาครับ
근데 좀 배 고파 지금.
แบบงแบบง
ไม่ว่าจะเดินจะออกจากโรงแรม เชือกรองเท้าเขาจะหลุดเสมอเพราะงั้นใครที่มีเทคนิคการผูกเชือก
หยุด
อ่า
รองเท้าไม่ให้หลุดรบกวนส่งให้ฟอร์ด
หยุดละ
FTS นะครับ รบกวนส่งให้น้องหน่อย
เดี๋ยวมาฝั่งนี้บ้างไง
อะไรนะ
รองเท้ามันใหม่รองเท้ามันใหม่
ฝั่งนี้บ้างไหม
มาสลับ
อ่ะสลับฝั่งกันได้ไหมเอามา
กดบัตรนโมมาเจนต้าแหละ สามจบ อะไรนะ
เนี่ย
สวัสดีทำแบบนี้ส
ไม่ยินเลย
วัสดีทำแบบนี้
ผมไม่ทำอะไรเลยพี่บอส
อย่าทำแบบนี้สอดมันไม่ดีนะ
อย่างนี้เหรอ
อย่านะ
วันนี้เขาลุกเป็นแบบมาเฟียอยู่นะ พี่พร พอจะเป็นพี่พรกับพี่นัทได้ไหมพี่พร
พี่พายุกับพี่อภัยอะ
พี่พยพี่มา
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
สวัสดีฝั่งนี้นะคะสวัสดีทุกคน
สวัสดีครับแล้ว
คิดถึงไหม
ไปนอนกันบ้างไหมเนี่ย จ๋า ว่าไง ว่าไง
จริงเหรอ ครับ
จ๋า
จังเลย
จ๋า
ทุกคนหิวกันหรือเปล่า หิวเหรอ อ่ะไปกินข้าวกัน
สุดที่รักแล้วกันครับ
อยู่ด้วยกันก่อน ฮะ
รีวิวหมาล่ารีวิวหมาล่า
ให้ผมเลี้ยงเหรอได้ดิ
เลี้ยงผมด้วยนะ
นโมมาเจนต้า
ฮะ
เลี้ยงผมด้วย
เดี๋ยวผมเลี้ยงทุกคนนะครับ
ทุกคนดูแบบเหมือนรอนานมากเลย
ตรงนี้มี
หิว
เหนื่อย
ที่
กันไหม
ใช่ไหม เหนื่อยรอใช่ไหม
ร้อนไหมร้อนไหม
แต่ก็อย่างน้อยเราก็ได้มาคุยกันนะครับผม
ไม่ร้อน เดี๋ยวเข้าไปอยู่ด้วยจะได้ไม่ร้อน
อยากจะ
ขอข้าวหน่อย
เป็นกำลังใจให้ทุกอย่างเลย
ให้ใจแทนได้ไหมอ่ะ ให้ใจมันอิ่มกว่านะ
หาบทบาท ไว้
มูมูแปลว่าจุ๊บแก้ม
อันไหน ขอข้าวหน่อย
ขอมูมูหน่อยได้ไหมครับ
เอ้า
ใช่ป่ะใช่ไหม
ก็อยู่อยู่แล้วไม่ใช่เหรอครับ
มันคือจุ๊บแก้มเหรอ อ๋อมูมู มูมูอึนมูมู
ครับ มาแล้วมาแล
มูมู มูมู
้ว
อะไร
อยู่เฉยๆถ่ายรูปแล้วกัน
จะบอกว่ามูมู มูมูแก้มมูมูแก้มแปลว่า
เหนื่อยไหม
มูมูอ๋อเหรอไม่ใช่แปลว่าจุ๊บแก้มเหรอ
ไม่เหนื่อยเลยเพราะเจอกำลังใจอยู่ตรงหน้าเต็มไปหมดเลย
อ๋อจกแก้มเหรออ๋อมันคือจกแก้มเหรอ
อะไรนะ
อะไรนะครับ
โอ้ย
คาถาสอบเหรอ
บ้า
มีคาถาตายแล้ว
ว่าไปเป็นแฟนหน่อยได้ไหม
เขาจีบฉันอีกแล้ว
ฮะ
เป็นแฟนหน่อยได้ไหม
เป็นแฟนให้หน่อยได้ไหม อยากให้เป็นอะไรก็จะเป็นให้ครับ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ เออไม่จีบหรอกจีบทำไมงอนดีกว่าให้เขาง้อเราดีกว่าเราแบบ
อะไรนะครับ ได้ไหม
เป็นแฟนฟอร์ดเหรอครับอ๋อที่บ้านฟอร์ดพัดลมเยอะแล้วครับทุกคน
สวยๆให้เขาง้อบ้างได้ไหม เฮ้ย เฮ้ยมาโดนตัวทำไมอ่ะ
ไม่โดนไม่โดน
เอ้ยข้างหลังเหรอ
ถอยถอยหน่อยเดี๋ยวไม่เห็น
เอ้ย
ถอยหน่อยถอยหน่อย
คนจีบเยอะแล้ว
ครับทุกคน
ช่วงเนี้ย คนจีบเยอะแล้วช่วงเนี้ย
อะไรนะ
ใครจีบ
น่ารักเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
อ่ะฮะ
โอ้ยทุกคนก็น่ารักเหมือนกันนะ
จีบยังไง ทำไมล่ะ นี่
อันนี้เขาเรียกจีบ จีบติด
หรอ
ติดไม่ติด
My brother?
อันนี้ติดไหม
Yeah, he's my brother.
ติด อันนี้
ไม่ติดไม่ติด หิวไหมทุกคนผมว่าทุกคนน่าจะหิวนะใช่ไหม
น้อง
ร้านตรงนี้อร่อย
น้อง ลำโพงมันไม่ได้มีให้นั่งนะ
ขอใกล้ได้ไหม ถึงตัวจะห่างไกลแต่ใจเราใกล้กันนะ โอเคป่ะ
ดีกว่าไม่กล้าไง
ได้ไหม เขาว่าเป็นแฟนแล้ว
อะไรนะ
แรงเหรอ อยากเจอแรงกว่านี้เปล่า
นี่ที่ไหนเนี่ย
ล้อเล่นค่ะ เหนื่อยไหมทุกคน เหนื่อยไหมครับคนดี อะไรนะ
ชอบเปียเหรอ จริงๆวันนี้ถักเปียเพราะเมื่อวานอ่ะพี่ไปตั้ง
ขอสามตัวหน่อยเหรอ
พี่ไปถามในทวิตว่าอยากให้ทำทรงไหนแล้วคนก็โหวตเปียกัน
พูดตรงๆนะ ยังไม่ฝันเลยอ่ะ
อะไรนะ
นี่
ไม่ถักเลย
สุดมาอื่นเหรอ
กับพี่พีท
เดี๋ยวมาบอกกันเดี๋ยวรอบนี้ให้อื่นบอกเพราะว่าอื่นแบบ
อย่าเอาทุกคนไปมากกว่า
มีตัวเลขเยอะไงช่วงนี้ สองตัว
ขาอ๋อขาหายแล้วครับทุกคน
แล้วสองตัวคืออะไร ไม่บอกหรอก
เจ้าขอบคุณนะ แผลหายแล้วแผลหายแล้วครับ
สองตัวไม่รู้รู้แต่สองเราอ่ะ
ชอบแขน มันเสียงมันดังแหละเนาะฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง
ชอบสตรอเบอรี่เยี่ยมจริงๆฮะ
แขนหายดีแล้วครับทุกคนผมเรียกมาเจอแล้วฮะ
ชอบสองนะทุกคนเฮ้ย อะไรนะ
ทุกคนด้วยเหมือนกัน
จะดูแลให้ครับ
เฮ้ย
ดูแลจริงหรือเปล่า
ก็บอกไปว่าดูแลหรือเปล่าที่ผ่านมา
อะไรไทยแลนด์ยัง มีเวลาอยู่นะ
ดูแลดีมาก
ไม่เหนื่อยครับผมเดี๋ยวเราจะไป
เรามันร้าย
fan meeting ที่
ใจเรา
ต่างประเทศแล้ว
ใจไม่ไหวแล้วเหรอเอาใจมาสิเดี๋ยวรักษาให้
ก็เดี๋ยวจะหอบกำลังใจจากทุกคนไปด้วยนะครับผม ขอบคุณนะครับ
เสียงน้องมาจากเครื่องนี้เลยเหรอ
อะไรนะ อยากไปส่งเหรอ
เครื่องนี้ไง ดู
คิดถึงเหรอครับ
ตาประทับอยู่เนี่ย
ไปด้วยได้ไหมเหรอไปไหมเดี๋ยวใส่กระเป๋าไป
อิ๋วครับ
โอเคทุกคน
ใส่ท็อปอย่างเงี้ยเต้น Love Shot สวยเลยนะ
ถึงเวลาเป็นมงคลโลกอีกแล้ว อ่ะ ขอมอบครับ
อ๋อ
ทุกคน
เอ้าพี่เชอมาแล้วเหรอ
เรามา
พี่เชอมาแล้วพี่เชอมาแล้ว
พี่เชอร์มาแล้ว
โอ้ยขอบคุณทุกคนนะครับ
เรามาเก็บภาพความทรงจำกันดีกว่า
ขอโทษที่วันนี้มีเวลาด้วยไม่นานนะขอโทษนะครับ
ยืนตรงนี้ หันมาหาเรา
พี่เชอเห็นถึงไหนครับ
อัดคลิปอย่างเดียว
เห็นทั้งหมดโอเคทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะอัดคลิปกันนะครับเห็นทุกคนนะ
ได้โอเค
นั่งลงนั่งลง Sit down sit down
Sit down sit down ครับทุกคน
sit down ไม่ใช่หมายถึงเราสี่คนนะ
ครับผม 1 2ยิ้มครับทุกคน
ยิ้มโบกมือดีกว่าโบกมือด้วยยิ้มแล้วก็โบกมือ ทุกคนน่ารักมาก
เย้
อบอุ่นมากอบอุ่นที่สุดเลยเว้ย
ใจจังเลย
น่ารักแบบนี้รัก
โอเคครับทุกคนเดี๋ยว
อบอุ่นที่สุดเลย
ครับผมเดี๋ยวรวมพลน้องๆ Wedding Plan ต่อนะครับ
ใช่ครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมขอบคุณ
ครับผม ขอบคุณที่มาเจอกันนะคร
ขอบคุณทุกคนมากนะข
ครับ
ับ
อบคุณครับ
ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม
รักษาสุขภาพด้วยนะ
ไม่ได้เป็นหมอแต่เป็นห่วง
เดี๋ยว
ข้างในก็จะอยู่ข้าง
ปวดอีกแล้วปวดอีกแล้ว
น้ำปวดอีกแล้ว
อะไรนะ
น้ำปวดกระดุมอีกแล้ว
เออร้อนแหละ
ศิลปินวิ่งใส่แฟนคลับค่ะ
รับจอดหน่อย รับจอดหน่อย
ทำอะไรอ่ะ ไปกันนะค่ะ อย่าเดินตามน้องไปนะ
ตอนนี้กลับบ้านอย่างเดียวแล้วค่ะ
แล้วทำไมอยู่ถึงไปต่อแถวอะไร
สวัสดีครับเบิร์ดวันครับ
สวัสดีครับโทมัสครับ
ทุกคนค่ะอย่าลืมเก็บสัมภาระตัวเองด้วยนะ อย่าลืมเก็บขยะด้วยนะคะ
ครับผมสวัสดีครับเบิร์ดครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเจมส์ครับสวัสดีครับ
ขอโทษนะคะขอโทษนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
มาเชิญบ๊ายบายค่ะ